อ้าว น่าจะได้ละ นี่นี่อ่า จะมาสอนทำถ้วยหรือใส่ เขาเรียกว่าใส่พวกลายมันเนาะ ครั้งแรกครั้งแรกเราสร้างหน้ากระดาษก่อน เป็นอะไรก็ได้ เอ สาม ใช่ไหมครับ จากนั้นก็มาดูที่ ว่าเราจะสร้างยังไง สมมติผมเอาง่ายๆเป็นสี่เหลี่ยมแล้วกัน สีแดง สีแดง ง่ายๆง่ายๆเลย มันอาจจะเป็นทรงกระบอก เพิ่มลายหน่อยแล้วกัน อย่างเงี้ยแหละอ่ะ โอเค โอเค มันมีคำถามว่าพากันใส่ลายไม่ได้ เราก็จะมาสอนแบบใส่ลายกันแล้วกันนะ วิธีใส่ให้มันเป็นแบบเป็นขวดทรงกระบอกแล้วก็คือกด Effect สาม ดี แล้วก็ไอ้ Revolve ใน Revolve เนี่ย แล้วก็กดใส่ ปุ๊บ จากนั้นเราก็ถ้าจะเป็นทรงกระบอกเลยเป็นขวดเลยเราก็กดโอเค ก็เป็นทรงกระบอกเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ปิด อ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ เป็นขวด อันนี้เราอยากใส่ลายกันใช่ไหม อ่ะ เริ่มใหม่ พอเราอยากใส่ลายก็กด Effect สาม ดี Revolve แล้วก็มาที่ Map Art มาดูตรงหน้าตรงนี้ฮะ ที่คนถามว่า เออ มันภาพมันจะออกตรงไหนใช่ไหม มันจะมีเลขตรงนี้ว่า หนึ่งถึงสาม เราสังเกตตรงมุมสีแดงตรง ตรงหน้ากระดาษใช่ไหม มันจะ ผมจะกดเปลี่ยนตรงเนี้ย หนึ่ง สีแดงมันจะเปลี่ยน อันนี้ถ้ามันเป็นอย่างนี้แปลว่า ภาพที่เราจะเอามาใส่ตรงเนี้ย ตรง ตรงกลางมันนะเป็นโลโก้มันจะใส่ได้ คือแบบมันทั่วแล้วไง มันอยู่ตรงกลาง อันนี้ก็คือใส่ก็คือกดนี้ symbol แล้วก็เลือกลายอะไรก็ได้มาใส่ ผมว่าเอารูปรูปนี้แล้วกันไหมได้ไหมเนี่ย เราใส่ให้มันเต็มตามช่องมันนะครับ หรือว่าแล้วแต่เราก็ได้เอาแบบไหน ได้เสร็จปุ๊บกดโอเค แล้วก็กดโอเค รอรอรอ อ่า เห็นไหม ได้แล้วเรียบร้อย ก็เป็นลายโลโก้ที่เราต้องการ อีก ส่วน อีกกรณีหนึ่งคือ อยากจะเอารูปมาใส่ข้างนอกแล้วมันเด้งแบบนี้หรือเปล่า ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ อ่า ผมเอารูป เอารูป เอารูปอะไรก็ได้ รูปนี้ แล้วถ้าจะเอารูปนี้ไปใช้ใน ในตัวเป็นตัวโลโก้งานมันใช้ไม่ได้ เพราะเพราะเราลากใส่ symbol มันจะเด้งอย่างนี้ ใช่ไหมกรอบปุ๊บมันจะเด้งวิธีแก้คือกดที่รูป Windows แล้วก็ Image อะไรสักอย่างในเทรดอะไรเนี่ยมันอยู่บนคำว่า info ครับกดเข้าไป แล้วก็มาตรงนี้ มาเปลี่ยนเป็น จาก ธรรมดาเนี่ยเป็นเป็น Sketch Art มันจะเป็นสีดำเราเปลี่ยนจากโหมดเป็น Color นี่ก็รอครับ อันนี้ภาพเหมือนเดิมแล้วแต่มันจะแตกๆหน่อยนะ เพราะมันต้องเป็นพวกค่าแบบ กระจอกกระจอกหน่อยมันถึงจะใส่ได้เราก็ปิดเลยแล้วก็ลากใส่ symbol เท่านี้ก็ได้ละ อ่าอันนี้ก็ช่างมันลบไป มากดตัวนี้ใหม่ Effect สาม ดี Revolve แล้วก็ Map Art นี่ อันนี้ก็มีมันเป็นสีแดงมันอยู่ข้างล่างอันที่หนึ่งอันที่สองมันอยู่ข้างบน อันที่สามมันอยู่ตรงตัวโอเคงั้นผมอันนั้นแหละ ก็เลือก symbol แล้วกด new symbol ของเรา ใส่เข้าไป ประมาณนี้ แล้วกดโอเค ปึ๊บกดโอเค ได้แล้ว อย่างนี้ไงวิธีทำ จบแล้วเด้อ กดไงวะออก F